ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและพร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวรไทยประเสริฐเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นคณะประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมร่วมกันจากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษาโดยมีกัลยาณมิตรแพงตาศรีหราชเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายสังฆทานโดยกัลยาณมิตรเพิ่มพูนกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะก่อนที่จะได้ร่วมกัน ร่วมพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาโดยกัลยาณมิตรพัสดาสุนดาราเป็นประธานในการนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านนะคะก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลาพร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถาค่ะ นอกจากนี้นะคะทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายสังฆทานได้แก่เครื่องปรุงสำหรับการประกอบอาหารถวายน้ำดื่มอุปกรณ์เครื่องครัวและเครื่องอุปโภคที่จำเป็นที่ต้องใช้ภายในวัดยังความรู้สึกปลื้มปิติให้เกิดขึ้นกับสาธุชนที่รับชมผ่านโปรแกรม Zoom แล้วก็ที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดค่ะ